สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันกับคุณครูสุอีกครั้งหนึ่งในรายวิชา ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อเรื่อง ภาษาถิ่น ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่พูดกันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งเกิดจากการใช้ภาษาที่สื่อความหมายให้เข้าใจกันของผู้คนที่อาศัยในท้องถิ่นนั้นๆ เด็กๆมาดูกันนะคะว่าภาษาถิ่นเราแบ่งออกเป็นถิ่นไหนกันบ้าง เริ่มจากภาษาถิ่นภาคกลาง ภาษาถิ่นภาคเหนือ ภาษาถิ่นภาคอีสาน และภาษาถิ่นภาคใต้ เด็กๆ คะ เรามาดูรูปนี้กัน เด็กๆ คิดว่าแต่ละท้องที่แต่ละภาษาถิ่นนั้นจะเรียกว่าอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มจากภาษาถิ่นเหนือ เรียกว่า กัมบี้ ถ้าภาษาถิ่นอีสานจะเรียกว่า แมงกะบี้ ภาษาถิ่นใต้เรียกว่า แมงปอ ถ้าภาษาไทยมาตรฐานเราจะเรียกว่าแมลงปอค่ะ มาดูรูปต่อไปกันนะคะ รูปอะไรเอ่ย มาดูกัน ถ้าเป็นภาษาถิ่นเหนือจะเรียกว่าจ้าง ถ้าเป็นภาษาถิ่นอีสานเรียกว่าสร้าง ภาษาถิ่นใต้ช่าง ภาษาไทยมาตรฐาน ช้าง รูปนี้อะไรคะเด็กๆ เรามาดูกันเลยนะคะว่าภาษาถิ่นแต่ละท้องที่นั้นเรียกว่าอย่างไรบ้าง เริ่มจากภาษาถิ่นเหนือเรียกว่า บักแก้ว ภาษาถิ่นอีสาน บักสีดา ภาษาถิ่นใต้ชมพู่ และภาษาไทยมาตรฐาน ฝรั่ง รูปนี้อะไรเอ่ย มาดูกันนะคะ เริ่มจากภาษาถิ่นเหนือ บักฟักแก้ว ภาษาถิ่นอีสาน บักอึ ภาษาถิ่นใต้ หนำเต้า และภาษาไทยมาตรฐาน ฟักทอง เด็กๆ คะ จะเห็นว่าภาษาที่ใช้ในแต่ละท้องถิ่นมีคำหรือน้ำเสียงที่แตกต่างกัน เด็กๆ สังเกตไหมเอ่ย เด็กๆ คะ มาดูคำนามในภาษาถิ่นแต่ละถิ่นกันนะคะ เริ่มจากรูปที่หนึ่ง รูปเด็กใช่ไหมคะ ภาษาไทยมาตรฐานเราก็จะเรียกว่าเด็ก ภาษาถิ่นเหนือละอ่อน ภาษาถิ่นอีสานเด็กน้อย ภาษาถิ่นใต้แดก มาดูค่ะ ภาพที่สองดวงจันทร์ ภาษาไทยมาตรฐานก็คือ ดวงจันทร์ ภาษาถิ่นเหนือ ดวงจันทร์ ภาษาถิ่นอีสาน อีเกิ้ง ภาษาถิ่นใต้ ดวงจันทร์นะคะ ทีนี้รูปสุดท้ายค่ะ รูปอะไรคะ ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ภาษาไทยมาตรฐาน เราจะเรียกว่า ดวงอาทิตย์ ภาษาถิ่นเหนือ เรียกตาวัน ภาษาถิ่นอีสาน ตะเวน ภาษาถิ่นใต้ วัน เรามาดูคำสรรพนามกันนะคะ ในแต่ละภาษาถิ่นนั้น จะเรียกว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากภาษาไทยมาตรฐาน ฉัน ภาษาถิ่นเหนือ ข้าเจ้า ภาษาถิ่นอีสาน ข่อย ภาษาถิ่นใต้ ช่าน ภาษาไทยมาตรฐาน เธอ ภาษาถิ่นเหนือ ตั๋ว ถ้าภาษาถิ่นอีสาน เจ้า ภาษาถิ่นใต้ เธอ ภาษาไทยมาตรฐาน เขา ภาษาถิ่นเหนือ เปิ้น ภาษาถิ่นอีสาน เพิ่น ภาษาถิ่นใต้ เข้า เรามาดูคำกริยาในแต่ละภาษาถิ่นกันนะคะ เริ่มจากภาษาไทยมาตรฐาน เดิน ภาษาถิ่นเหนือ เตียว ภาษาถิ่นอีสาน ยาง ภาษาถิ่นใต้ เดิน ภาษาไทยมาตรฐาน เที่ยว ภาษาถิ่นเหนือ แอ่ว ภาษาถิ่นอีสาน เลาะ ภาษาถิ่นใต้ เที่ยว ภาษาไทยมาตรฐาน พูด ภาษาถิ่นเหนือ อู้ ภาษาถิ่นอีสาน เว้า ภาษาถิ่นใต้ แรง ภาษาไทยมาตรฐาน รัก ภาษาถิ่นเหนือ ฮัก ภาษาถิ่นอีสาน ฮัก ภาษาถิ่นใต้ รัก เด็กๆ คะ ภาษาไทยมาตรฐานเป็นภาษาที่ใช้เป็นภาษาทางราชการสื่อสารกันทั่วประเทศ ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกันภายในท้องถิ่นเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวกัน การเรียนรู้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นทำให้สามารถเลือกใช้ภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นได้เหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ เด็กๆ คะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างกับการเรียนเรื่องภาษาถิ่น เด็กๆ อย่าลืมนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้องเหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ ครั้งนี้คุณครูคงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณในการติดตามสาระดีๆ ครั้งต่อไปมีอะไรมาเพิ่มพูนความรู้ให้เด็กๆ ติดตามกันได้นะคะ ในคลิปต่อไปครั้งนี้คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ